สวัสดีครับ วันนี้กลุ่ม G ศูนย์ สอง นะครับ ผมนายฤทธิชัยอาภรณ์ศรี รหัสนิสิต สามหกหนึ่ง ครับ จากโจทย์นะครับ จงหาอนุกรมฟูเรียร์ของ f(x) เท่ากับ ห้า อยู่ในช่วงของลบพายน้อยกว่า x น้อยกว่า ศูนย์ ห้า อยู่ในช่วงของ ศูนย์ น้อยกว่า x น้อยกว่าพาย โดยที่ f ของ x บวกสองพายเท่ากับ f(x) นะครับ โดยเราจะแบ่งช่วงของลบ x เอ้ย ขออภัยครับ ลบพายถึง ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ลบพายถึง ศูนย์ แล้วช่วงของลบห้า ค่าของลบห้า คือช่วงของ ศูนย์ ถึงพายนะครับ ก็คือช่วงนี้ถึงช่วงนี้ เป็นการโดยที่กราฟนะครับ จะเป็นช่วงที่ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วคาบเราจะได้เป็นสองพายนะครับ จาก จากสูตรอนุกรมนะครับ คือ f x เท่ากับ a ศูนย์ ส่วนสอง บวก
Sub submission submission
เอาใหม่ก็ได้
ซับซับซัมมิชัน
Summation Submission
submission
sub summation
Sum
submission
เอาใหม่
Sigma
ซิกมา
submission
เอาใหม่ได้
submission ไม่เห็น
เอาช้าช้าหน่อยช้าหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวเร็วไง
จากสูตรอนุกรมนะครับ ก็จะคือ ก็จะเป็น f(x) เท่ากับ a ศูนย์ ส่วนสอง บวก summation infinity n เท่ากับ หนึ่ง คูณด้วย a n cos nx บวก bn sin nx นะครับ ซึ่งในการหาอนุกรมฟูเรียร์นะครับ เราจะทำการหา a ศูนย์ a n แล้วก็ bn เพื่อแก้สมการนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการหา a ศูนย์ นะครับ จากสมการ หนึ่ง ส่วน พาย คูณด้วย อินทิเกรตช่วงลบพายถึงพาย f(x) dx นะครับ โดยที่ในช่วงของเรานะครับ มันไม่ต่อเนื่อง แต่จะสามารถแบ่งออกเป็นสองช่วง ก็คือช่วงของลบพายถึงศูนย์ และช่วงของพายถึง ขออภัยครับ ศูนย์ถึงพาย เราก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนพาย อินทิเกรตของ ลบพายถึงศูนย์นะครับ จะได้มีค่าเท่ากับห้า ลบพายถึงศูนย์ บวกกับ ช่วงของ ศูนย์ถึงพายนะครับ เราจะได้ค่าเป็นลบห้านะครับ อินทิเกรต ศูนย์ถึงพายครับ จะได้ค่าเท่ากับลบห้า dx จากนั้นทำการอินทิเกรตครับ จะได้เป็นหนึ่งส่วนพาย เราก็จะได้ ห้า x ก็จะได้ช่วงลบพายถึงศูนย์ บวกกับ ลบ ห้า x ช่วงของศูนย์ถึงพายครับ แล้วแก้สมการออกมาก็จะได้เป็น ห้าคูณศูนย์ ลบ ห้าคูณ ลบพาย บวกกับ ลบห้า พาย ลบห้าคูณศูนย์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะเป็นศูนย์แล้วก็สามารถตัดออกไปได้ครับ ก็จะเหลือหนึ่งส่วนพาย คูณด้วย ห้าพายลบ ห้าพายนะครับ ซึ่งห้าพายลบห้าพายก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราจะได้คำตอบ a ศูนย์ เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ ต่อไปเราจะทำการหา a n นะครับ จากสูตร หนึ่งส่วนพาย คูณด้วย อินทิเกรตลบพายส่วนพาย f x cos nx dx ซึ่งเราจะแบ่งได้เป็นสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงของ อ่า ลบพายถึงศูนย์ กับศูนย์ถึงพายนะครับ ก็จะเป็น อินทิเกรตช่วงลบพายถึงศูนย์ มีค่าเท่ากับห้า คูณกับ cos nx dx นะครับ บวกกับช่วงของ อินทิเกรต ศูนย์ถึงพายนะครับ ก็จะเป็นลบห้า คูณด้วย cos nx นะครับ แล้วเราก็จะทำการอินทิเกรตออกมานะครับ ก็จะได้เป็น ห้า sin nx ส่วน n นะครับ ช่วงที่ลบพายถึงศูนย์บวกกับ บวกกับลบห้า sin nx ส่วนด้วย n ช่วงศูนย์ถึงพายนะครับ แล้วเราก็จะทำการกระจายขอบเขตนะครับ ก็จะได้เป็น ห้า sin ศูนย์ส่วน n ลบห้า sin ลบ n พายส่วน n ลบด้วยช่วงของ ห้า sin พาย x ส่วน n ลบห้า sin ศูนย์ส่วน n ซึ่ง sin ศูนย์นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์เราก็จะสามารถตัดออกไปได้ครับ เราก็จะเหลือ หนึ่งส่วนพายคูณด้วย ห้า sin n พายส่วนด้วย n ลบห้า sin n พายส่วนด้วย n นะครับ แล้วเราก็ดึงตัวร่วมออกมาก็คือ ห้า กับ n นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน จะได้เป็น ห้า ส่วน n พายคูณด้วย sin n พายลบกับ sin n พายนะครับ ซึ่ง sin n พายลบ sin n พายมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราก็จะได้ an เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ
ดิฉันนางสาวภูริพัฒน์ มุนทก รหัสนิสิต ศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหา bn ค่ะ จากสูตร หนึ่ง ส่วนพายคูณกับอินทิเกรต fx fx sin nx dx นะคะ ตั้งแต่ลบพายถึงพายค่ะ แทนเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนพายค่ะ คูณกับจะอยู่ในช่วงลบพายถึงศูนย์นะคะ จะเท่ากับ ห้า sin nx dx ค่ะ บวกกับอินทิเกรตช่วงศูนย์ถึงพายค่ะ จะได้เป็นลบห้านะคะ sin nx dx ค่ะ เราจะอินทิเกรตนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนพายคูณกับลบห้า sin นะคะ จะได้เป็นคอลบลบ cos ค่ะ ก็ได้เป็นลบห้า cos nx ส่วนด้วย n ช่วงลบพายถึงศูนย์ค่ะ บวกกับลบห้า sin นะคะ จะได้เป็นลบ cos nx ส่วนด้วย n ช่วงศูนย์ถึงพายค่ะ จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วนพายคูณกับลบห้า cos nx ส่วน n ตั้งแต่ช่วงลบพายถึงศูนย์บวกนะคะ ก็คือลบห้าคูณลบ cos nx นะคะ ก็จะได้เป็นบวกห้า cos nx ส่วน n อยู่ในช่วงศูนย์ถึงพายค่ะ จะได้เท่ากับเราจะดึงตัวร่วม ห้า กับ n ออกมานะคะ ก็จะได้เป็น ห้า n พายคูณกับลบ cos nx ตั้งแต่ลบพายถึงศูนย์บวกกับ cos nx ตั้งแต่ช่วงศูนย์ถึงพายค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย n พายนะคะ คูณอยู่กับลบ cos ศูนย์บวกกับ cos ลบ n พายค่ะ บวกกับก็แทนส่วนกับ n พายลงไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น cos n พายลบ cos ศูนย์ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย n พาย cos ศูนย์ได้หนึ่งค่ะ บวกกับ cos n พายบวกกับ cos n พาย cos ศูนย์ได้หนึ่งค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย n พายค่ะ ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งได้ลบสองนะคะ บวกกับ cos n พายบวกกับ cos n พายค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย n พายคูณกับลบสองและบวกกับสอง cos n พายนะคะ เอา cos n พายบวก cos n พายค่ะ จะได้เท่ากับดึงสองออกไปนะคะ ก็จะได้เป็น สิบ ส่วนด้วย n พายคูณอยู่กับลบหนึ่งบวก cos n พายค่ะ
ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ พลคร รหัสนิสิต ศูนย์สามสี่ ค่ะ สูตรอนุกรมนะคะก็จะเป็น f(x) เท่ากับ a ศูนย์ส่วนสองบวกกับ summation infinity n เท่ากับหนึ่ง a n cos nx บวก b n sin nx a n ที่เราได้มานะคะ ขอไปค่ะ a ศูนย์ที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นศูนย์ค่ะ ส่วนสองบวกกับ summation infinity n เท่ากับหนึ่ง a n เราได้มาเป็นศูนย์ค่ะ คูณกับ cos nx บวกกับ bn ก็คือ สิบ ส่วนด้วย n pi cos n pi ลบหนึ่งคูณกับ sin nx ศูนย์ส่วนสองเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์คูณ cos ก็จะได้ศูนย์ค่ะ ก็จะได้เป็น summation infinity n เท่ากับหนึ่ง สิบ n pi cos n pi ลบหนึ่งคูณกับ sin nx ค่ะ ต่อไปเราก็จะกระจายเทอมของ bn นะคะ bn เท่ากับ สิบ ส่วนด้วย n pi คูณกับ cos n pi ลบหนึ่ง เริ่มที่ n เท่ากับหนึ่งค่ะ แทน n เท่ากับหนึ่งก็จะได้เป็น สิบ ส่วน pi คูณกับ cos pi ลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับ สิบ ส่วน pi cos pi ก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ลบกับลบหนึ่งขออภัยค่ะ ลบกับหนึ่งเท่ากับลบยี่สิบส่วน pi n เท่ากับสองนะคะ จะได้เป็น สิบ ส่วนด้วยสอง pi คูณกับ cos สอง pi ลบหนึ่ง cos สองพายเป็นหนึ่งค่ะ ลบกับหนึ่งจะเท่ากับศูนย์ค่ะ n เท่ากับสามนะคะ เป็นสิบส่วนสามพายคูณกับ cos สามพายลบหนึ่งจะเท่ากับสิบคูณกับสาม สิบหารด้วยสามพาย cos สามพายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งเท่ากับลบยี่สิบส่วนสามพาย ค่ะ อนุกรมฟูเรียร์นะคะ ก็จะได้เป็น f x เท่ากับ summation infinity n เท่ากับหนึ่ง สิบคูณส่วนด้วย n พายคูณกับ cos n พายลบหนึ่งคูณกับ sin nx แทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นลบยี่สิบส่วนพาย sin nx แล้วก็บวกกับศูนย์ค่ะ ลบกับยี่สิบส่วนสามพาย sin nx ดึงตัวร่วมนะคะ ก็จะได้เป็นลบยี่สิบส่วนพายคูณกับ sin nx ลบหนึ่งส่วนสาม sin nx ค่ะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ
ดิฉันนางสาวแพรวาตาลา ศูนย์สองเจ็ด ค่ะ จากโจทย์ของเรานะคะ ช่วงลบพายถึงศูนย์จะได้เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ช่วงศูนย์ถึงพายจะได้เท่ากับศูนย์ f x f x บวกสองพายเท่ากับ f x นะคะ อันนี้คือ f x ของเรา สูตรอนุกรมนะคะก็คือ f x เท่ากับ a ศูนย์ สองบวก summation n เท่ากับหนึ่ง infinity a n cos n x บวก b n sin n x เอ่อ เราจะหา a ศูนย์ a n แล้วก็ b n นะคะ เริ่มจากที่การหา a ศูนย์ค่ะ a ศูนย์นะคะ จะหาโดยใช้สูตรหนึ่งส่วนพาย integrate ตั้งแต่ลบพายถึงพาย f x dx ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนพาย อินทิเกรต ลบพายถึงศูนย์ f(x) ของเราก็คือหนึ่ง dx บวกกับ อีกตัวก็คือศูนย์ถึงพาย f(x) จากโจทย์ก็คือศูนย์ dx จะได้หนึ่งส่วนพาย อินทิเกรตหนึ่งก็จะได้ x แล้วก็อินทิเกรตศูนย์ อินทิเกรตศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะคะ อินทิเกรตอันนี้ก็จะจากลบพายถึง ลบพายถึงศูนย์ ก็แทนค่าเข้าไปนะคะ หนึ่งส่วนพายแทนค่าก็คือ x x แทน ศูนย์กับศูนย์ลบกับลบพาย ดังนั้น คำตอบของเรานะคะก็จะเป็น พายค่ะ เพราะว่าลบลบเจอลบเป็นบวก ก็คือ พายส่วน พาย พายส่วนพายก็คือ หนึ่ง a ศูนย์ของเราก็จะเท่ากับหนึ่ง แล้วก็จะหา an ต่อเลยนะคะ an จะใช้สูตรหนึ่งส่วนพาย อินทิเกรตลบพายถึงพาย f x cos n x dx หนึ่งส่วนพาย อินทิเกรต ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นลบพายถึงศูนย์ หนึ่ง cos n x dx แล้วก็บวกกับ อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงพายอันนี้ศูนย์คูณ cos n x dx แล้วก็มันจะได้หนึ่งส่วนพาย sin x ขออภัยค่ะ sin n x ส่วน n แทนพายกับศูนย์นะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนพาย แล้วก็เราก็แทนค่าลบพายกับศูนย์เข้าไปใน x ก็จะได้ sin ศูนย์ลบ กับ sin n พายแทนลบพายเข้าไป ก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนพายไซน์ศูนย์เป็นบวกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ลบเจอกับลบตรงนี้ เป็นไซน์ n พาย a n ของเราก็จะเท่ากับศูนย์ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นศูนย์มัน
ครับ ผมนายนรบดีจิตประภัยกุลสารนะครับรหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านะครับ เมื่อเราได้ค่า a ศูนย์กับ an นะครับ เราจะมาหาค่า bn ต่อนะครับ ซึ่งสูตรของ bn นะครับคือ bn เท่ากับหนึ่งส่วน pi เล็บกับ อินทิเกรต pi ถึงลบ pi f x sin nx dx นะครับ แล้วก็จะแทนค่าในสมการนะครับ กลายเป็นหนึ่งส่วน pi อินทิเกรตศูนย์ถึงลบ pi หนึ่งคูณ sin nx dx บวกกับอินทิเกรต pi ถึงศูนย์ ศูนย์คูณกับ sin nx dx นะครับ จากนั้นเราก็จะจัดรูปสมการนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน pi เล็บกับคูณ คูณกับลบ cos nx หารด้วย n นะครับ อินทิเกรตกับศูนย์ถึงลบ pi นะครับ แล้วเราก็จะจัดรูปสมการเราก็จะได้กลายเป็นหนึ่งส่วน n pi คูณกับลบ cos ศูนย์ลบลบ cos n pi นะครับ จากนั้นคำตอบของ bn นะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย n pi คูณกับลบหนึ่งบวก cos n pi นะครับ เมื่อเราได้ค่าของ a ศูนย์ an และ bn นะครับ เราก็จะมาหาสูตรอนุกรมต่อนะครับ ซึ่งสูตรอนุกรมนะครับก็จะกลายเป็น f x เท่ากับ a ศูนย์ส่วนด้วยสองบวกกับ c กับหนึ่ง คูณกับ a n cos nx บวก b n sin nx นะครับ ค่าที่เราหามาได้ a ศูนย์เราหามาได้คือหนึ่งนะครับ แล้วก็แทนไปในสมการนะครับ a ศูนย์เท่ากับหนึ่ง ส่วนด้วยสอง sigma infinity และ a n นะครับ เราหามาได้คือศูนย์นะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์คูณกับ cos nx บวกกับ bn ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน n pi นะครับ คูณกับหนึ่งบวก cos n pi นะครับ จากนั้นเราก็จะจัดรูปสมการนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับ sigma infinity n เท่ากับหนึ่ง คูณกับ n pi คูณกับลบหนึ่งบวก cos n pi คูณกับ sin n x นะครับ
ดิฉันนางสาวกมลพรบุญแท่งรหัสสามสี่สี่ ต่อมานะคะเราก็จะมากระจาย กระจายเทอมของ bn n เท่ากับหนึ่ง จะได้เป็นหนึ่งส่วนพาย คูณด้วยลบหนึ่งบวก cos พาย เท่ากับหนึ่งส่วนพายคูณกับลบหนึ่ง cos พายได้ลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ลบสองส่วนพาย ต่อไปเป็น n เท่ากับสอง หนึ่งส่วนสองพาย คูณกับลบหนึ่งบวกด้วย cos สองพาย เท่ากับ หนึ่งส่วนสองพาย คูณกับลบหนึ่ง cos สองพายได้หนึ่ง ก็จะได้ ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ n เท่ากับสาม หนึ่งส่วน สามพาย คูณกับลบหนึ่งบวกด้วย cos สามพาย เท่ากับหนึ่งส่วนสามพาย คูณกับลบหนึ่ง cos สามพายได้ลบหนึ่ง ดังนั้นก็จะได้เป็นลบสองส่วนด้วยสามพาย เสร็จแล้วเราก็เอามาแทนค่าของ fx จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง บวกกับ summation n เท่ากับ หนึ่ง ถึง t หนึ่ง ส่วนด้วย n pi คูณกับ ลบหนึ่งบวก cos n pi sin nx เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สอง บวกกับ bn ที่เรากระจายเทอมมาก็จะได้ ลบสองพาย sin x บวกกับ ศูนย์ คูณกับ sin x แล้วก็ลบด้วย สอง ส่วน สาม พาย คูณกับ sin สาม x บวกไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นคูณกับ sin สอง x ศูนย์คูณ sin สอง x ตรงนี้ก็ได้ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ หนึ่ง ส่วน สอง บวกกับ ลบสองพาย sin x ลบด้วย สอง ส่วน สาม พาย sin สาม x อันนี้คือคำตอบอนุกรมฟูเรียร์ค่ะ